กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจที่อยู่ในแกนไลน์และนิวเวิร์ทุกท่านอยู่กับบังซินเหล่าฮะกลับ Blue Lock Rivals อัปเดตว้าว วันนี้จะมารีวิวนะฮะสไตล์ตัวใหม่นะครับระดับ Mythic ศูนย์จุดห้า YUKIMIYA นั่นเองนะฮะ Street Ball Legend Ultimate นะฮะหรือว่าหรือว่านักฟุตบอลข้างถนนนั่นเองนะครับเป็น street ball นะตัวนี้ตัวนี้เป็นกองหน้าด้วยนะครับออกมาในช่วง ยู ยี่สิบ ด้วยตัวนี้เป็นสายเลี้ยงนะครับไม่มี skill ยิงแต่ถ้า Ultimate มี skill ยิงนะส่วนโฟนะครับก็เป็นโฟใหม่ของเขาด้วยระดับ Mythic ศูนย์จุดห้า เหมือนกันนะครับโดยจะเพิ่มนะครับ ลูกยิงนะครับแล้วก็สไตล์การเลี้ยงบอลได้นานขึ้นด้วยนะครับวิ่งเร็วขึ้นเลี้ยงบอลได้นานขึ้นนะสำหรับสไตล์ของเขาอันนี้ส่วนของที่มาใหม่ก็จะมีนะครับ Go Effect อันนี้นะครับเป็นของ YUKIMIYA เลยนะครับแล้วก็มี emote ใหม่นะครับที่เป็น เล่นกับแมวแล้วก็มี cosmetic ใหม่นะครับเป็นใส่แว่นนะฮะ แล้วก็มีกรอบใหม่ด้วยงั้นเราจะมาใส่กันซื้อมาหมดแล้วก็จะเริ่มดูเทคนิคของตัวนี้กันนะครับฝาก map Anime Design กันด้วย map สำหรับคนชอบแต่งตัวคอสเพลย์ตัวละครอนิเมะนะครับใครอยากแต่งเป็น YUKIMIYA นะครับที่แบบนี้มีให้แต่งเหมือนกันนะฮะซื้อใส่ครบจบภายใน map เดียวนะฮะสำหรับ YUKIMIYA นะครับก็จะมีสอง skill ด้วยกันนะครับ skill แรก freestyle skill สองนะครับอ่าเป็น skill dash นะฮะผมเรียกว่า skill dash นะ skill C เนี่ยนะครับต้องมีศัตรูอยู่ด้านหน้าก่อนนะครับถึงจะสามารถถึงจะสามารถนะครับหลบได้ในกด C อย่างนี้นะครับก็จะหลบนะฮะค่อนข้างไกลแล้วคนที่โดนหลบนะครับจะล้มด้วยนะครับถือว่าดีมากๆส่วน skill V จะเป็นการพุ่งไปด้านหน้านะครับ มันไม่เรียกพุ่งไปด้านหน้าเนี่ยมันคือพุ่งไปด้านข้างนะครับส่วนวิธีเล่นเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมาบอกกันว่าเล่นยังไง โอเควิธีเล่นนะครับถ้าว่าเราเล่นเป็นกองหน้านะครับเริ่มมาเนี่ยนะครับพอเราแย่งบอลเสร็จแล้วให้เรากด C นะครับพอกด C นะครับเราอยู่อย่างนี้ให้เราหันหน้ามาทางใดทางหนึ่งนะฮะแล้วก็กดเดินด้านข้างแล้วกด V นะครับ เนี่ยมันจะพุ่งมาแบบนี้นะครับเป็นไงจากตรงนู้นมาตรงนี้นะครับครึ่งสนามกันเลยทีเดียวนะครับเออแล้วเราก็ยิงได้เลยนะฮะอย่างนี้นะครับก็เข้าเลยทันที อันนี้เป็นเทคนิคแรกนะครับที่เล่นสลับตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นสายพุ่งนะฮะ แม่งพุ่งโคตรไกลบอกได้คำเดียวว่าโคตรโหดกระโดดยิง สำคัญคือแย่งบอลจากเพื่อนให้ได้ก่อนนะอ่ะดูกันอีกรอบนึงท่านผู้ชมฮะมาถึงเราหลบไปก่อนหนึ่งทีหันหน้านะครับแล้วก็รอกด skill V นะฮะวับนะครับนี่เป็นไงแป๊บเดียวถึงนี่เลยนะครับแล้วเราก็เล็งยิงนะฮะเข้าทันทีนะครับสุดโหดกระโดดยิง บอกได้คำเดียวฮะนี่ฮะเป็น skill นี่ลูกน้องแมวด้วยแมวดำ สื่อถึงความเป็น street อ่ะมาโชว์กันอีกรอบนึงท่านผู้ชมฮะมาถึงนะครับอ่านะครับหลบก่อนอ่าเอาเอากูโดนเราต้องแย่งบอลจากเพื่อนให้ได้ก่อนนะครับถ้าเขายิงไม่เข้านะครับอ่ามาโชว์กันอีกรอบนึงครับท่านผู้ชมครับมานะครับเริ่มเกมนะฮะหน้านี้นะครับมาถึงเราไปก่อนแล้วก็กด V นะครับแล้วก็กด dash มานะครับนี่แป๊บเดียวนะฮะถึงหน้าสนามเขาเลยทันทีเป็นไง <laughs> แม่งโคตรโกง มันจะโกงเกินไปละตัวเดียวบอกเลยนักฟุตบอล street ของแท้ ส่วน cosmetic เนี่ยจะเป็นออร่าที่ลูกตาของเรานะ โอเคมาเราดู Awakening กัน อ่ะทุกคนมาดูรูปแบบการใช้โฟกันบ้างนะครับมาเปิดโฟนะครับมันจะเลี้ยงบอลได้เร็วขึ้นนะฮะกด C ไปนะครับแล้วก็พุ่งมานะครับแล้วก็ยิงนะครับอืมไม่เข้า เออ การใช้โฟเนี่ยนะครับมันจะทำให้ลูกบอลแรงขึ้นแล้วผมก็เป็นคนกะระยะไม่ถูกนะ มันยิงยากนะ พอเราเปิดโฟเนี่ย แต่พอแบบนี้ยิงเข้านะครับ สรุปแล้วไม่เปิดโฟว่า <laughs> ดีกว่าสำหรับผมนะ มาดู Awakening กันดีกว่า โอเคนะครับสำหรับ Awakening มา จะมีสาม skill ด้วยกันนะครับ กด G นะครับนี่เลยโคตรเท่เฮ้ยเอาเรื่องจัดสำหรับ skill แรกนะครับ เราสามารถพุ่งไปด้านหน้าได้นะครับ และเราสามารถซิกแซกได้โดยการกด เอ ดี นั่นเอง กด C นะครับ แล้วก็ซิกแซกอย่างนี้ ปั๊บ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 นะครับ มันก็จะซิกแซกอย่างนี้ นี่เลยนะครับ ส่วน skill V ก็ยังเหมือนเดิม พุ่งมาได้ ส่วน skill B เป็น skill ยิงนะครับ กดปั๊บ มันก็จะยิงสุดโหดอย่างนี้ เปี้ยว เอาเรื่องเข้าแน่นอน โคตรเท่ อ่ะทุกคนมาดู ultimate กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ กด G นะครับ นี่ลายนะฮะ ก็จะเป็นการเปิดนี่บอล speed ออกมานะครับ เหมือนเดิมถ้า C นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่กดอะไรมันก็จะพุ่งตรงนะ แบบนี้นะครับ นี่ แต่ถ้าเรากำหนดทิศทางมันก็จะพุ่งอย่างนี้นะครับ Double fake นี่เลยนะครับอ่าโคตรเท่ ก็พุ่งแบบนี้ได้ แล้วก็ท่า B นะครับ เล็งตรงไหนก็ได้นะ สามเหลี่ยมตรงไหนก็ได้นะครับ แนะนำก็ตรงกลาง เข้าชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ สับไปเลยอืมเอาเรื่อง ตูม และนี่แหละครับคือ YUKIMIYA นะครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ที่ผมเล่นกันนะครับว่าเล่นกับเพื่อนแล้วมันตึงขนาดไหนนะครับ ยิงแหลกขนาดไหนไปดูกัน
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Oh my God, why you shawty tryna test me? To turn up in the back of the jet stream. Can be good, but she trying to arrest me. Lying to impress me, dying to forget me. I can keep singing all my songs for ya. You keep on ringing me, goes on and on. Can't seem to forget what's wrong with ya. Checking your temperature thermometer. Seems like lately you're cold, go crazy. Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.
Super pretty, chocolate body, she said she can tell. Make it feel like I'm from heaven, but I still put up for her. What's up, what was that? I'm always rock the way that rock. Real they made me rock. So I took on my phone with all the nice shit. Double C's on the back of the ice shit. Getting to me right now is highly likely, 'cause I still remember the days when people like you don't like me. Seems like lately you're cold, go crazy. Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view, you. Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view, you. Oh my God, why is shawty tryna test me? To turn up in the back of the jet stream. Can be cuffed, but she trying to arrest me. Lying to impress me, dying to forget me. I can keep singing all my songs for ya. You keep on ringing me, goes on and on. Can't seem to figure out what's wrong with ya. Checking your temperature thermometer. Seems like lately you're cold, go crazy. Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view, you. Coco no Chanel, super pretty, chocolate body, she said she can tell. Make it feel like I'm from heaven, but I still put up for her. What's up, what was that? I'm always a rock, the way that rock. Real they made me real. So I took on my phone with all that nice shit. Double C's on the back of the ice shit. Getting to me right now is highly likely, 'cause I still remember the days when people like you don't like me. Seems like lately you're cold, go crazy. Why you
เป็นไงกันบ้างครับผมกับ YUKIMIYA นะครับเท่ไหมอยากดูตัวอื่นกันอีกไหมนะครับจริงๆมันจะมีตัวอื่นอัปเดตมาอีกนะอย่างฮิโอรินะครับแล้วก็บาชิระก็เปลี่ยนนะครับรูปแบบ skill ด้วย แต่ว่าผมเป็นถนัดพวกสายยิงมากกว่ายังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับคลิปนี้นะครับแจก หนึ่งพัน Robux เช่นเคยนะเพียงตอบถามว่าทำไมคุณถึงชอบ skill ของ YUKIMIYA นะฮะคอมเมนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ใส่ชื่อ Roblox กันด้วยนะครับเข้ากลุ่มเมดิไซคอลเลกชันกันด้วยคลิปนี้ไปแล้วครับผมสั้นๆไปแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ
ทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป